สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับเรา สอง คน ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
หัวข้อวันนี้ครับ วันศุกร์เราจะมาปรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด กันนะครับ มีบิ๊กแมตช์ตัดสินแชมป์เลยทีเดียวนะครับ ก็คือซิตี้เจอกับเชลซี ถ้าชนะการันตีชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย
ถูกต้อง
นะครับรวมไปถึงการฟันธงคู่สำคัญในเรื่องของการลุ้นโควต้า top four กันด้วย
ใช่ครับ
นะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ วันนี้ขอคำว่าจะได้ชูถ้วยไหม
จะได้ชูถ้วยไหม
อ่าได้ไม่ได้ไม่รู้ชูขวดน้ำก่อนแล้วกัน
อืม
นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทางธนาคารกสิกรนะครับ ก็บริการทุกระดับประทับใจนะฮะ ไปโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับ ครบจบธุรกรรมทางการเงินในแอปเดียวกับกสิกรไทยนั่นเองครับ อ่ะ ไปดูโปรแกรมกันหน่อยครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด แต่บางทีมก็เป็น สามสิบหก บ้างพวกนี้นะครับ มันยังคล้ายๆยังมีพวกทีมตกค้างกันอยู่นะครับ
ใช่ใช่
ไล่เรียงเวลากันไปวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกโมงครึ่งนะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ด สามทุ่มบอร์นมัธเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟูลแลมเจอคริสตัลพาเลส ลิเวอร์พูลเจอวิลล่า วูฟแฮมตันเจอเอฟเวอร์ตัน แล้วก็ ห้าทุ่มครึ่ง ฟอเรสต์เจอกับอาร์เซนอล นัดนี้ก็สำคัญ อาร์เซนอลต้องชนะเท่านั้นนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทุ่มครึ่ง เวสต์แฮมเจอกับลีดส์ แล้วก็ สองทุ่มครับ ไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน แมนซิตี้ครับ เจอกับเชลซี แล้วก็วันจันทร์นะครับ ตีสองนะครับ Monday Night นิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์นั่นเองครับ
ครับผมนะ ก็คุณนี่จะช่วยอาร์เซนอลได้บ้างไหมแฟนอาร์เซนอลตอนนี้เขาต้องการ <laughs> ทำไมต้องไม่รูปหน้าแบบนั้น
อย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังและจะไม่ผิดหวัง
ถูกต้อง
นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้ไล่เรียงตามเวลา แต่เราขอเรียงแบบนี้แล้วกัน เอาเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้
อืม
ทีมลุ้นแชมป์แล้วก็ไปโซนลุ้น top four
เรียงตามไทม์ไลน์การลุ้นแชมป์
ไทม์ไลน์การลุ้นแชมป์อ่าใช่นะฮะเริ่มต้นที่ฟอเรสต์นะครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับเป็นบ้านฟอเรสต์นะครับก็เปิดบ้านซิตี้กราวนะครับเจอกับอาร์เซนอลนะสถิติการพบกันนะครับนัดแรกของซีซั่นที่บ้านของอาร์เซนอลเนี่ยก็เจ้าเจ้าบ้านชนะไป
อืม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 
ห้าศูนย์ โอ้โหนัดแรกอาร์เซนอลถล่มมา ห้าศูนย์ เลยนะ
อืม
ฟอเรสต์นัดนี้นะครับยังต้องเน้นเอาแต้มเหมือนกันคือแม้ว่าสถานการณ์จะค่อนข้างโอเคแต่แต้มยังต้องการอีกนิดนึงเพราะพวกเขาก็ยังไม่รอดตกชั้นนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดเนี่ยเสมอเชลซีมา สองสอง ทำให้ไม่แพ้ใครในสองเกมหลังสุดนะครับ
อืม
ส่วนสภาพทีมนะครับก็มีของคุณซือสตีฟคูเปอร์เนี่ยมีเอมมานูเอลเดนิสอันนี้หายเจ็บกลับมาปีกตัวจี๊ดนะแล้วก็พวกเขายังมีตัวเจ็บอีกแปดรายที่ยังเจ็บอยู่จอนโจเชลวี่โคแบกนะสกาป้าสกอตแมคเคนนาโอมาริชาร์ดนิโก้วิลเลียมเนโก้วิลเลียมนะครับคริสวูดดีนเฮนเดอร์สันแล้วก็เบงโคเน่โอ้โหเจ็บกันเพียบเลยนะ ฝั่งอาร์เซนอลครับนะนัดนี้ต้องพยายามชนะให้ได้ก่อน คือตัวเองเตะวันเสาร์ถ้าไม่ชนะเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วแต่แต่แต่ชนะเนี่ยก็ยังพอไปลุ้นให้ซิตี้เข้าไปสะดุดแพ้
อืม
แล้วก็ไปลุ้นถึงนัดสุดท้ายได้ ต้องทำการบ้านของตัวเองก่อน สภาพทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยพลาดใช้งานกาเบรียลมาติเนลลี่ที่บาดเจ็บจากเกมที่แล้วนะครับ รวมไปถึง มีพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ อย่างวิลเลียมซาลิบาโทมิยาสึโอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลนี่ต่างแบบ ปิดเทอมไปก่อนแล้วทั้งสิ้น
อืม
นะ line up ที่คาดของทั้งสองทีมฟอเรสต์นี่ก็ สี่ สาม สาม กิฟไว้อาวนิยี่จอห์นสันนะช่วงหลังนี้กำลังเล่นได้ดีเลยแนวรุกชุดนี้นะ ก็เป็นแนวแนวแนวรุกหลักที่จะเป็นตัวความหวังนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูนาวาสนี่โหตัวเซฟเลยนะฮะส่วนอาร์เซนอลครับ สี่ สาม สาม นะแรมเดลเฝ้าเสานะครับคู่เซนเตอร์ต้องเป็น คิวีอ คู่กับ กาเบรียลมาเกาเยสนะครับไว้แบ็คขวาเทนนี่แบ็คซ้ายสามมิดฟิลด์ครับโอเดกาจอร์จินโยกานิชาก้าส่วนบุกโยซาก้าเนี่ยเล่นเป็นปีกขวานะครับเชซุสเป็นกองหน้าตัวกลางแล้วก็ทอสซานะครับเล่นเป็นกองหน้าด้านซ้าย
ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลเหมือนกันนะ
ไม่ง่ายจริง
เพราะว่าฟอเรสต์เขายังไม่การันตีรอดตกชั้นไง
อืม
คือเขาห่างจากโซนอันตราย สาม แต้ม แต่ประตูได้เสียเขาเป็นรองลีดส์ที่อยู่อันดับ สิบแปด นะ
ครับ
ลีดส์เนี่ยลบ ยี่สิบห้า ฟอเรสต์ลบ สามสิบเอ็ด จับพลัดจับผลูแพ้แล้วลีดส์ชนะขึ้นมาเนี่ยโดนแซงนะ
ใช่ครับ
ผมว่าไม่ง่าย แล้วก็อาร์เซนอลเกมนี้เต็มไปด้วยแรงกดดัน
อืม
เพราะถ้าเกิด ไม่ชนะเนี่ยมันจบก่อนเลย
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ตัวหลักๆหลายคนไม่อยู่ด้วยนะครับ ซาลิบาไม่อยู่ มาร์ติเนลลี่ไม่อยู่ แต่ผมว่าอาร์เซนอลอาจจะเบียดได้ว่ะ ผมว่า ผมว่าซิตี้แชมป์น่าจะจบ week นี้แหละแต่มันอาจจะไม่ได้จบตั้งแต่วันเสาร์
อืม
ผมว่าน่าจะไปจบวันอาทิตย์ ผมให้อาร์เซนอลเฉือนได้ แล้วก็ดูที่ฟอเรสต์เจอกับเชลซีมาจริงๆ ผมว่าไม่ไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่ที่เชลซีไม่ชนะเพราะเชลซีห่วยเอง
เข้าใจอยู่ ใช่ครับ
<laughs> นะครับ แล้วก็เกมรับยังมีหลวมๆ เปิดพื้นที่ตรง half space ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าอาร์เซนอลจะระวังก็ระวังเรื่องลูกกลางอากาศของอโวนิยี่
แข็งมากคนนี้
เวลาเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกมรุกของฟอเรสต์เนี่ยแบ็กสองข้างมันจะเติมขึ้นมาแล้วเป็นคน cross ก็คือเรนันโรดี้กับแซดออริเย่ให้ระวังให้ดีเรื่องลูกกลางอากาศ
ครับ อืม
แต่เชื่อว่าอาร์เซนอล ชนะได้
ครับ
ผมให้เฉือน สองหนึ่ง
เห็นด้วยกับพี่ทิโบเหมือนกันว่าเชื่อว่าอาร์เซนอลยังภาษีดีกว่า คือแม้ว่าแน่นอนว่าฟอเรสต์ผมว่าพวกเขาเล่นอย่างน้อยเขาขอหนึ่งแต้มก็ยังอุ่นใจ
ครับ
ถ้าฟอเรสต์ได้นะ
อือฮึ
แล้วก็พวกเขาก็ยังไม่ได้เล่นแบบไม่มีไม่มีความหมายไม่มีแรงจูงใจ
ครับ
ผมว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลเองมากกว่า คือมาตรฐานคุณภาพถ้าอาร์เซนอลเล่นแบบใส่เต็มยังไงอาร์เซนอลเหนือกว่าฟอเรสต์เยอะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มันจะมีเคสแบบนัดก่อนไหมที่ ถ้ารู้สึกแบบถอดใจไปเองซะก่อนอย่างเงี้ย
อือฮึ
อาร์เซนอลเองจะแบบจะมีความมุ่งมั่นน้อยลง คือเราต้องมองว่าถ้าเกิดเขามองว่าเขาไล่ซิตี้ไม่ทันแล้วใจเขาจะถอดเลยนะ
ครับ
เพราะอันดับสามอย่างนิวคาสเซิลหรืออันดับสี่อย่างแมนยูก็ไม่มีทางแซงอาร์เซนอลได้อยู่แล้วอะ
อืม
แต่ผมเชื่อว่า พวกเขาเองก็อยากจะจบซีซั่นให้ดีที่สุด ไม่ใช่จบแบบเหงาหงอยอะ เห็นด้วยกับพี่โบ๊ทเอาสกอร์เดียวกันเลยอาร์เซนอลบุกชนะ สองหนึ่ง
ครับผมอ่ะทีนี้มาดูแมนซิตี้ครับเปิดเอติฮัดเจอกับเชลซีเหมือนที่บอกไปอ่ะสมมุติถ้าอาร์เซนอลชนะได้แล้วซิตี้ชนะเชลซีได้แชมป์ก็จบเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับการเจอกันเลกแรกเนี่ยเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยซิตี้บุกไปชนะมา หนึ่งศูนย์ ก่อนแล้วก็ในบอลถ้วยถล่มเชลซีเละเทะสี่ลูกเลยจริงๆบอลถ้วยเจอทั้งเจอทั้ง เอฟ เอ เจอทั้งลีกคัพนะปีนี้โดนเขามาหลายลูกแล้วนะฮะซิตี้เนี่ยนัดล่าสุดนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกถล่มเรอัลมาดริดมาขาดลอย
อืม
สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็บอลลีกชนะเอเวอร์ตันมา สามศูนย์ ชนะในลีกมา สิบเอ็ด เกมรวด สภาพทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาตัวเจ็บคนเดียวเหมือนเดิมก็คือนาธานอาเก้ที่เหลือพร้อมลงสนาม เชลซีนัดล่าสุดครับเสมอฟอเรสต์มา สองสอง นะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลไม่แพ้มาสองเกมติดนะฮะหลังจากที่เคยแพ้มาหกนัดรวด สภาพทีมของกุนซือแฟรงค์ลัมพาร์ดครับพลาดใช้งานหลายคนไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้เจ็บโคนขาหนีบจากการซ้อมสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้โหซวยจริง
นะฮะแล้วก็พวกที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วทั้งอาร์มันโดโบรยาริสเจมเมสันเมาส์มาคูคูเรยาเบนชิลเวลมาเตโอโควาซิตคูลิบาลีแต่คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าตอนที่เราอัดเนี่ยแลมพาร์ดยังไม่ได้สัมภาษณ์แต่ถ้าเราอ้างอิงจากสัมภาษณ์นัดที่แล้วเนี่ย คูลิบาลีอาจจะฟิตทัน
อาจจะนะ
เพราะว่าแลมพาร์ดบอกว่าหายเจ็บแล้วแต่แค่ยังไม่ฟิตไปดูรายชื่อที่คาดจาก
อืม
WhoScored นะครับแมนซิตี้นะครับทาง WhoScored เนี่ยมองว่าอาจจะเปลี่ยนแผนนะ มาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ทั้งที่จริงๆแล้วเล่น สาม สอง สี่ หนึ่ง มาตลอดเลยนะครับ
อืมเปลี่ยนทำไมวะเนี่ย
ไม่แน่ใจผมว่า พอเล่นจริงๆอ่ะสโตนจะไปยืนกลางรับ
ครับ
นะครับกับโรดี้นะครับเอาเอาของ WhoScored ก่อนแล้วกันเอเดซอนเฝ้าเสาอาคันจี้เป็นเป็นกองหลังตัวซ้ายสโตนตัวขวาลาป็อกจับคู่เซนเตอร์กับดีอาร์สคู่กลางเป็นกุนโดกันกับโรดี้แล้วก็ตัวรุกเป็นโฟเดนเควินเดอบรอยริยาดมาเรสแล้วก็เออร์ลิงเบราฮาลันแต่ผมว่าเวลาเล่นจริงๆเหมือนที่บอกไป
เข้าใจ
สามเซนเตอร์มันน่าจะเป็นอาคานจี้ลาป็อกดีอาร์สคู่กลางเป็นโรดี้กับจอห์นสโตน
แล้วก็กุนโดกันลอยขึ้นสูงกว่านี้
ใช่กุนโดกันจะไปเล่นเป็นกลางรุกกับเควินเดอบรอยแล้วก็ปีกขวาริยาดมาเรสปีกซ้ายก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นฟิลโฟเดนหรือจะเป็นแจ็คกิลิชแต่กองหน้าเออร์ลิงเบราฮาลันแน่เชลซี สี่ สาม สาม ครับประตูเป็นเกป้ากองหลังเป็นชาโลบาเตียโกซิลวาบาเดียชิลแล้วก็ลูอิสฮอลนะครับดาวรุ่งตรงกลางมีเอนโซคอนเนอร์กัลลาเกอร์รูเบนลอฟตัชชิกนะครับแล้วก็ตัวรุกเป็นโนนี่มาดูเอเคกองหน้าเป็นชูอัลเฟลิกซ์ครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็นราฮีมสเตอร์ลิง
ครับ
อันนี้เขาคาดการณ์กันมา
ยังไงเออคู่นี้แต่แป๊บนึงนะเตะสี่ทุ่ม
เออ
เมื่อกี้ในโปรแกรมมันเป็นสองทุ่ม
อ่า
อ่าเตะสี่ทุ่มผิดนิดนึงอืม
ผิดใช่ไหมโอเคสี่ทุ่มนะครับเตะสี่ทุ่มนะ
ยังไงดีพี่เตโบ๊ท
ไม่ ไม่เห็นมุมไหนจะสู้ได้ เพราะว่า เอาความความกระหายเชลซีก่อนเชลซีก็ไม่ได้ลุ้นอะไรอ่ะชนะไปก็อันดับไม่ได้ดีกว่าเดิมแพ้ไปก็ไม่ได้ตกชั้นแรงจูงใจไม่มีอะไรแล้วถ้าจะมีก็คงมีอย่างเดียวคือเล่นเพื่อให้โชว์โปเชติโน่หน่อยว่าใครสมควรได้ไปต่อแต่ซิตี้เนี่ยโอ้โห
นั่นน่ะดิ อืม
คุณค่าและความหมายมันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการชนะเพื่อการันตีแชมป์ นะครับ การสานต่อความมั่นใจก่อนไปเล่นพวกนัดชิง เอฟ เอ ก่อนเล่นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
แล้วถ้านัดนี้เล่นในบ้านแมนซิตี้ถูกไหม
ถูก
พวกเขาคงไม่อยากที่จะต้องชะลอการชูถ้วยไปไปชูถ้วยนอกบ้านถูกปะ
ใช่ใช่
พวกมีแฟนบอลมาเต็มสนามเนี่ยก็อยากจะชูนัดนี้มันมีแต่ความมุ่งมั่นไปหมด
ถูก ผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกแน่ แล้วก็สกอร์เนี่ย เอ่อผมว่า ไม่อยากมองข้ามโอกาสที่แลมพาร์ดจะมาแบบเปลี่ยนไปเล่นหลังสาม
ครับผม
ก็คือเล่นเกมรับหน่อยนะครับ <laughs> ให้มันแบบเกมรับให้มันแน่นๆ เพราะว่าไปเปิดแรกน่าจะโดนซิตี้ถล่ม
ครับ
แต่ไม่ว่ายังไงผมว่าก็สกอร์ขาดอยู่ดี ผมให้ซิตี้ชนะ สามศูนย์
อืม คือ อย่างที่โบ๊ทพูดไปหมดแล้วเรื่องแรงจูงใจผมเห็นด้วยหมดเลยแล้วก็สกอร์ก็น่าจะไปในทิศทางใกล้ๆกันเลยคือแล้วปีนี้
อืม
ในบ้านแมนซิตี้ถ้าเอาแค่ปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ก็ชนะรวด
อืม
แล้วก็ เราลองมาย้อนดูสถิติเวลาเจอทีมใหญ่ตบทั้งนั้นเลยนะ
แล้วแล้วตบขาดด้วยนะ
สมมุติถ้าคุณไปเยือนที่เอติฮัดเนี่ยคุณโดนตบตลอดตลอดเลยแบบทีมอื่นนะฮะ ซึ่งเชลซีเองไม่ได้มาด้วยด้วยแบบขุมกำลังที่พร้อมขนาดนั้นด้วยแล้วก็ความมั่นใจเรื่องของอะไรต่างๆเชื่อว่ามีสามยืนพื้นเหมือนปีเตอร์โบ๊ทเลย <laughs> แต่อาจจะมากกว่านั้นได้ด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่ายิงแล้วมันมายิงแล้วไหลยิงแล้วไหลอะ
ไอของผมนี่คือให้อย่างน้อยนะ
อย่างน้อย
<laughs> at least
อ่ะ อ่ะผมก็สามยืนพื้นก่อนสามศูนย์เหมือนกัน
อืม
แต่ at least <laughs> คืออาจจะเป็นสี่หรือห้าถ้าเกิดว่าแบบเกมมันไหลจริงๆ
โอ้อยากจบซีซั่นแล้วเว้ย
เอออ่ะมาดูบอร์นมัธเจอกับแมนยูไนเต็ดบ้างอันนี้ก็เป็นข้ามมาสู่โซนลุ้น top four กันบ้างแล้วนะครับสำคัญมากบอร์นมัธเปิดบ้าน
<laughs> อืม
Vitality Stadium นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิตินัดแรกเนี่ยแมนยูเปิดบ้านชนะบอร์นมัธมา สามศูนย์ แล้วก็สี่ครั้งหลังสุดแมนยูชนะสามแพ้หนึ่งก็ถือว่าสถิติแมนยูดีกว่าบอร์นมัธในการเจอกัน
อืม
บอร์นมัธสถานการณ์ค่อนข้างชิลนะไม่ได้ลุ้นอะไรฮะแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเป็นจริงเป็นจริงเป็นจังตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่โอ้สภาพทีมของกุนซือแกรี่โอนิลเนี่ยก็พลาดใช้งานผู้เล่นห้าคนนะครับไม่ว่าจะเป็นซิเมนโยนะครับฮัมเมดตาเร่มาคัสทาเวนเนียไรอันเฟเดริกจูเนียร์สตานิสลาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับการลุ้น top four ยังประมาทไม่ได้และต้องจริงจังทุกนัดที่เหลืออยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ต้องพยายามชนะนัดนี้ถ้าชนะได้จะแข่งเท่าลิเวอร์พูลแล้วก็กุมความได้เปรียบเหนือลิเวอร์พูลสี่แต้มสภาพทีมของกุนซือเอริกเทนฮากเนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็แรชฟอร์ดที่เจ็บเล็กน้อยแต่คาดว่ามีโอกาสที่จะฟิตทันครับสองคนนี้ขณะที่มาเซลโซบิเซอร์ นะครับแล้วก็พวกลิซันโดมาติเนสอ่าเรนนี่ฟันเดอร์เบกพวกนี้ยังบาดเจ็บนะครับแต่ว่าได้วารานกลับมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะอันนี้คือข่าวดีแล้วสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของเว็บไซต์ฮูสกอร์นะครับบอลมัดก็ฝากความหวังไว้ที่พวกตัวรุกด้านบน
ครับ
ออตาร่านะครับออตาร่าแล้วก็มีบิลลิงมีคริสตี้มีโซลันกี้นะครับ ก็จะเป็นสี่ประสานที่คอย ป่วนคู่ต่อสู้ ส่วน แมนยูไนเต็ดครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเดกอาเฝ้าเสาวารานยืนคู่กับลินเดเลิฟครับ แล้วก็ฟันบิซาก้ายืนแบ็คขวา แบ็คซ้ายชอ คู่เซนเตอร์กาเซมิโลเอริกเซนนะครับสามมิดฟิลด์อันโตนี่ บรูโน่แฟร์นันด์มาคัสแรดฟอร์ด แล้วก็หน้าเป้าอองโตนี่มาซิยาว
ปีนี้แมนยูเกมในบ้านเทพ แต่เกมเยือนหลาย ๆ ครั้งสะดุดแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ
นัดนี้ถือว่าสำคัญนะ คือจริง ๆ เนี่ย ลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยเตะพร้อมกัน น่าจะทราบผลกันแบบ real time เลย แล้วก็ถ้านัดนี้แมนยูยังชนะได้เนี่ย โอกาสจบ top four สูงมาก ตอนนี้นำลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดไงใช่ไหมครับนัดนี้สำคัญ แล้วผมดูเรื่องของแรงจูงใจเป็นหลัก บอร์นมัธมันไม่ได้มีลงมีลุ้นอะไรอะ ตอนนี้ สามสิบเก้า แต้มใช่ไหมครับ
ครับ
ก็รอดตกชั้นไปแล้ว ผมว่าแมนยู น่าจะคืนฟอร์มเกมเยือนได้สักทีนะ ชนะได้ แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้ขาดลอย สองหนึ่ง แมนยูเฉือน
ครับ อืม อย่างที่โบ๊ทบอกนะว่า อ่ะถ้าเรามองที่ตารางคะแนนลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าสมมติชนะรวดอีกสองนัดที่เหลือเลยลิเวอร์พูลจะมีมากสุดได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดแต้มไง
อือฮึ
แมนยูตอนนี้มีหกสิบหกแต่มีโปรแกรมในมือมากกว่าสามนัดนั่นแปลว่าพวกเขาขอแค่หกแต้มอ่ะ ขอแค่หกแต้ม
อืม
พวกเขาก็จะมีแต้มเป็นเจ็ดสิบสองลิเวอร์พูลไม่มีทางแซงได้
ครับ
ถ้าชนะนัดนี้อีกสองนัดที่เหลือพวกเขาขอแค่อีกชนะอีกนัดเดียวพวกเขาก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วอะ
อืม
แล้วเกมในบ้านเยอะด้วย เจอทีมที่ไม่ค่อยได้มีลุ้นอะไรด้วยเนาะ
เยอะ อืม ทีมผมก็หนึ่งในนั้น
แต่ก็นั่นแหละ แต่ถ้ามาพลาดนัดนี้มันคือการหมูหกเลยนะในความรู้สึกผมนะห้ามพลาดเลย
จะกลายเป็นกดดันเลยนะ
จะกลายเป็นกดดันโยนความกดดันให้ตัวเองทันทีแต่ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นผมเชื่อว่าแมนยูที่เล่นแบบเน้นๆน่าจะชนะได้
อืม
เอาเป็น หนึ่งศูนย์ บุกไปแบบเฉือนเลย
ครับผม
นะครับ
อ่ะไปดูลิเวอร์พูลของโค้ชแอคนะครับ จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับแอสตันวิลล่านะฮะสถิติการพบกันนัดแรกที่บ้านวิลล่าเนี่ยลิเวอร์พูลบุกชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ ห้า ครั้งหลังสุดลิเวอร์พูลชนะรวดเลยนะ คือมันเคยมีฤดูกาลหนึ่งที่โดนถล่มใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นนี่คือลิเวอร์พูลเอาหมดเลยนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลนัดล่าสุดเนี่ยชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ ทำให้ตอนนี้ชนะมา เจ็ด เกมติดต่อกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังต้องชนะต่อไปเพื่อความหวังเล็กน้อยในการลุ้น top four สภาพทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปข่าวดีคือได้โรแบร์โตฟิมิโนกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบน่าจะมีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อย เป็นเกมส่งท้ายฟิมิโนในบ้านนัดสุดท้ายด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
ส่วนนาบีเกต้าน่าจะยังไม่พร้อมตามเดิมผอโรงพยาบาลนะครับ วิลล่าครับนัดล่าสุดชนะสเปอร์มา สองหนึ่ง หยุดสถิติแพ้ สอง เกมรวดได้แล้ว วิลล่ายังมีแรงจูงใจลุ้นอันดับ หก อันดับ เจ็ด ได้อยู่ถ้าชนะ
อืม
สภาพทีมของกุนซืออูไนเอเมรี่ครับได้คาลัมแชมเบอร์สนะฮะหายป่วยกลับมาช่วยทีม ขณะที่เจสเตียกับฟิลิเป้คูตินโยยังมีอาการบาดเจ็บพลาดลงสนามทั้งคู่ ไปดูรายชื่อที่คาดจาก WhoScored ครับ ทางวิลล่าจะมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับ ประตูเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนส กองหลังก็จะมีแอชลีย์ ยัง เอนซรี คอนซา ไทโรนมิง แล้วก็โมเรโน แดนกลางมีดักลาสซุย มีกามาร่า มีจอห์นแม็กกิน มีเจคอบแรมซี่ แล้วก็คู่หน้าเป็นบูเฮนเดียกับวัตกิน ลิเวอร์พูลมีใครบ้างครับโค้ชแอ๊กครับ
ครับผมส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย สี่สามสาม อาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับ ฟันไดคู่โกนาเต้ แล้วก็แบ็กซ้ายขวานะครับ โรเบิร์ตสันอาโนสามมิดฟิลด์ครับ โอ้โห โจนเบลลิงแฮมนะครับ ยืนเป็น <laughs> ต้องมาฮะคนนี้ แล้วก็ฟาบินโญ่นะครับ รวมไปถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็น่าจะได้ประจำการต่อด้วย สามแนวรุกครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้เซตนี้นะฮะ ดีอาร์กักโป แล้วก็ซาร่า แต่ถ้าจะมีเปลี่ยนจากตรงนี้
อืม
ผมว่าปีกซ้ายนะดีอาร์อาจจะสลับไปนั่งบ้างหรือเปล่า อาจจะเป็นโชต้ากลับมาเป็นตัวจริงบ้างไหมอันนี้ต้องรอดู
อืม ผมว่าลิเวอร์พูล ยังต่อลมหายใจเล็กๆได้ น่าจะชนะได้เพราะว่าพวกเขาเจ็ดนัดรวดที่ผ่านมามีหลายนัดที่เราคิดว่าอาจจะมีสะดุดกลางทางบ้าง ก็แต่ก็ผ่านมาได้ตลอดนะนัดที่แล้วเจอเลสเตอร์ที่หนีตกชั้นก็ยังเอาตัวรอดได้นัดนี้ผมว่าก็เอาตัวรอดได้ ให้ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ ลูกเดียว
อืม คือวิลล่ามันฟอร์มแรงด้วย คือแม้ว่าจะมีช่วงที่สะดุดแพ้ไปประมาณสองนัดมั้งแต่ก็กลับมาแล้วไง
อือฮึ
กลับมาแล้วก็วิลล่าตอนนี้ ในทีมของกุนซืออูไนเอเมรี่ผมว่าประมาทไม่ได้จริงๆ ทุกอย่างกำลังลงตัววัตกิน
อืม
ฟอร์มฮอตนะบูเอนเดียเนี่ยยืนเป็นหน้าคู่ก็โอ้โหจ่าย key pass อย่างเก่ง
อืม
ลงตัวฮะ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่านัดนี้มันจะพิเศษแล้วนักเตะลิเวอร์พูลใส่เต็มแน่ เพราะว่ามันเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้าย เพราะนัดหน้านัดสุดท้ายในบ้านนัดสุดท้ายจะเล่นนอกบ้านแล้วจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ดังนั้นมันต้องมีของขวัญอะไรให้กับแฟนบอลน่ะ แล้วก็มีอัมลาฟิมิโนอัมลาเจมส์มิลเนอร์เกอิต้าออกเลตแชมเบอร์เลน ผมว่าอย่างน้อยมันต้องเก็บชัยชนะเพื่อเป็นการส่งท้ายให้มันสวยได้สำหรับในบ้านซีซั่นนี้ ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ฮะ
อืมอ่ะเอาฟันธงอีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นเกมสำคัญนะครับนิวคาสเซิลก็ลุ้น
อืม
top four อยู่
ครับ
เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับนิวคาสเซิลนัดนี้ถ้าชนะจะการันตี top four ทันทีนะครับเพราะว่าเกมเมื่อวันศุกร์เนี่ยเมื่อคืนวันพฤหัสเข้าวันศุกร์เนี่ยชนะไปก่อนแล้วนะครับจะมีเจ็ดสิบสองแต้มยังไงลิเวอร์พูลก็จะไล่ไม่ทัน
อืม ถูกต้องเลย
แต่ถ้าเสมอต้องไปลุ้นเก็บอีกสักแต้มในนัดสุดท้ายที่ไปเยือนเชลซีเลสเตอร์ถ้าแพ้นัดนี้นะแล้วลีดส์ ชนะเวสต์แฮม แล้วเอฟเวอร์ตันชนะวูฟได้ตกชั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมี worst scenario อยู่ก็คือถ้าเกิดคุณแพ้และอีกสองทีมหนีตกชั้นด้วยการชนะหมดเลสเตอร์ปลิวเลยนะครับไปแชมเปี้ยนชิพเลยเพราะฉะนั้นอย่างน้อย
อืม
ต้องเอาแต้มหนึ่งไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เลสเตอร์มีสามสิบแต้มอยู่รองบ๊วยลีดส์มีสามสิบเอ็ดอันดับสิบแปดแล้วก็เอฟเวอร์ตันอันดับสิบเจ็ดมีสามสิบสองแต้มคือ ห่างจากโซนปลอดภัยสองแต้มหนึ่งแต้มจริงๆก็ไม่ดีด้วยสำหรับเกมนี้
ใช่ครับ
มันควรจะต้องบุกเพื่อเพื่อเล็งคว้าสามแต้มให้ได้ผมว่านิวคาสเซิลจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า สองศูนย์
โอเคครับ
แล้วก็เลสเตอร์แต่ผมว่าเลสเตอร์อาจจะยังไม่ตกชั้น week นี้
อืมอืมอืม
อาจจะต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายนะครับก็ต้องเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งไอช่วงนัดสุดท้ายเนี่ยโปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยทางทางเลสเตอร์จะเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮม
ใช่
แล้วก็ลีดที่อันดับเหนือกว่าเขาอันดับหนึ่งเนี่ยจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
อืม
ก็อาจจะต้องหวังให้ให้สเปอร์ช่วยหน่อยนะครับส่วนสเปอร์สัปดาห์นี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ไม่ได้มีผลอะไรแบบชัดเจนมากแล้ว
อืม แต่ถ้าเลสเตอร์แบบพลิกชนะนิวได้แบบพลิกชนะเลยนะ
เกมเปลี่ยนได้
เกมเปลี่ยนเลยอ่ะมีโอกาสรอดเลยแหละ
อาสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดสั้นๆคนแรกในกลุ่มบิ๊กซิก
สเปอร์เบรนท์ฟอร์ดนะ
ผมว่าเสมอ
ผมก็ว่าเสมอ
ช่วงนี้ช่วงนี้สเปอร์ความมั่นใจเหมือนรอซีซั่นหน้าเลยนะ
คือคือมีช่วงหนึ่งเราเดาทางไม่ถูก
อืม
แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเดาถูกแล้วว่าอยู่ตรงข้ามไปก่อน
ผมว่าหนึ่งหนึ่ง
<laughs> อ่ะผมเสมอเหมือนกันสองสองแล้วกันนะเสียเยอะหน่อย
อืม อ่ะโอเครอดูกันครับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับรวมไปถึงธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจโหลดแอป
นะครับ
K Plus มาใช้งานกันได้ครบจบธุรกรรมทางการเงินในแอปเดียวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ฟุตบอลบิ๊กแมตช์นะครับช่วง pre-season นะครับแฟนตัวยงของสเปอร์กับเลสเตอร์เตรียมเชียร์กันให้กระหึ่มครับการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรครั้งแรกในไทยระหว่างสเปอร์นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับเลสเตอร์แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล
เออ
สองพันสิบห้า สิบหก นะครับเตะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานติดตามรายละเอียดแล้วก็การจำหน่ายบัตรได้เร็วๆนี้ที่ทาง ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม นั่นเองนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทและโค้ชแอคขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่จบแค่ในสนามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ